ชั่วโมงหลอน
ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งมีที่ดินกว้างขวาง ที่นาแห่งนี้นั้นมีเจ้าของเป็นสองพ่อลูกที่อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งสองคน ทั้งคู่มีบ้านหลังเล็กๆตั้งอยู่บริเวณแถวๆที่นานั่นเอง เรียกว่าอาชีพหลักๆของครอบครัวนี้คือการทำนาข้าวครอบครัวนี้เคยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น อยู่ด้วยกันสามคน พ่อ แม่ ลูก แต่ทว่าเรื่องเศร้าได้เกิดขึ้น เมื่อคนเป็นแม่นั้นได้เสียชีวิตลงเมื่อสองปีที่แล้ว ด้วยโรคมะเร็ง นำความโศกเศร้ามาสู่ครอบครัวนี้ แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป คนเป็นพ่อก็ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพัง และต้องทำหน้าที่พ่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีให้ได้ ตามคำขอของผู้เป็นแม่ก่อนจากไปเฮ้อ ทุ่งนาของเราเนี่ยช่างสวยงามจริงๆนะ ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นวิวที่สวยที่สุด แต่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ต่อให้ใครมาเสนอเงินมากมายแค่ไหน พ่อก็จะไม่มีวันขายที่ดินนี้เด็ดขาด นี่ลูกรู้ไหม ทุกครั้งที่พ่อมองไปที่ทุ่งนาแห่งเนี้ย พ่อก็จะนึกถึงหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มองที่ไรก็ทำให้โลกใบนี้เบิกบานของแม่ลูกตลอดเลย เป็นภาพที่พ่อลืมไม่ลงจริงๆ
ผมก็สัญญาว่าจะช่วยดูแลที่นาแห่งนี้ให้ดีที่สุดเหมือนกันครับ
<laughs> ขอบใจมากนะลูก แต่ว่าก็ไม่มีสิ่งใดที่สวยหรูไปตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมักจะมีอุปสรรค ซึ่งปัญหาที่สองพ่อลูกนี้ต้องพบเจอ ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆ คือการรุกรานของศัตรูพืชต่างๆ ที่มากินและทำลายผลผลิตข้าว ไม่ว่าจะเป็นเหล่าแมลง และที่เป็นปัญหาหนักที่สุด ก็คือเหล่านกท้องถิ่น ที่จะคอยบินลงมาจิกกินเมล็ดข้าว ตอนที่กำลังออกผลผลิต ด้วยเหตุนี้สองพ่อลูกจึงจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ทันท่วงที ดูเหมือนว่าไอ้นกพวกเนี้ยมันจะชอบแอบมากินข้าวตอนพวกเราไม่ได้เฝ้าที่นา เฮ้ย แย่จริงๆ มีแค่สองคนแบบเนี้ยจะมาคอยไล่พวกมันตลอดเวลาได้ยังไงและหลังจากนั้นไม่นาน ผู้เป็นพ่อก็ได้ปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาในการจัดการกับนกพวกนี้ สองวันต่อมา พ่อนั้นได้นำตุ๊กตาที่สร้างจากของเหลือใช้ในบ้าน มาแต่งชุดให้ดูเหมือนกับคน แล้วนำมันไปแขวนไว้บนไม้ที่ปักไว้กลางทุ่งนา เพื่อหวังว่ามันจะหลอกนกพวกนี้ว่าเป็นคน และจะทำให้เหล่านกกลัวจนไม่กล้าลงมากินข้าว หรือที่เรียกกันว่าหุ่นไล่กานั่นเอง
มันจะได้ผลจริงๆเหรอครับพ่อ
อืม พ่อคิดว่านะ พ่อเห็นพวกเขาทำกันในหนังฝรั่งอะ ลองดูก็ไม่เสียหายนะ จริงไหมล่ะ
นั่นสิครับ แต่ว่ามันก็ออกมาดูดีจริงๆนะ <laughs>
และวันต่อมาสองพ่อลูกก็ได้กลับมาตรวจสอบผลลัพธ์การทำงานของหุ่นไล่กาตัวนี้ แต่ดูเหมือนว่าผลลัพธ์นั้นจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ย เย้ยกันขนาดนี้เลย ไอ้นกบ้า
ทีนี้เราจะเอายังไงกันดีล่ะครับพ่อ
ฮ่า นั่นสิ คงต้องลองตั้งทิ้งเอาไว้อีกสักคืนแล้วกันนะ ไหนๆก็ทำมาแล้ว พวกนกมันอาจจะยังไม่กลัวกันก็ได้ ให้เวลามันหน่อย
แบบนั้นก็ได้ล่ะครับพ่อ
ในคืนนั้นสองพ่อลูกก็ได้ตั้งหุ่นไล่กาไว้ที่เดิมอีกคืน หากแต่ว่าคืนนี้นั้นมีบางสิ่งบางอย่างแปลกไปจากเดิม เมื่อตัวของหุ่นไล่กานั้นมีการเคลื่อนไหววันต่อมา ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหม ดูสิ มันได้ผลจริงๆด้วย พวกนกหายไปหมดเลย
พ่อครับ ดูนั่นสิครับ
ได้มีซากนกนอนตายเกลื่อนอยู่บริเวณทุ่งนาอ้าว มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ล่องลอยเหมือนกับถูกจับหักคอเลย มันอาจจะป่วยแล้วก็ตกลงมาคอหักตายก็ได้นะ
จริงเหรอครับ
สองพ่อลูกเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าซากนก แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่สำหรับเด็กชายนั้นกลับรู้สึกตังหงิดใจเล็กน้อยกับหุ่นไล่กาตัวนี้ ในคืนวันนั้นช่วงดึกใกล้เช้า เด็กชายสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขารู้สึกอยากไปดูหุ่นไล่กา และก็ได้ลุกจากเตียงเด็กชายหยิบไฟฉายแล้วเดินไปที่ทุ่งนา ท่ามกลางความมืดมิดเพียงคนเดียว บรรยากาศนั้นเงียบเชียบและเย็น แต่เมื่อเด็กชายได้เดินมาถึงจุดที่ปักหุ่นไล่กาเอาไว้ เขาก็ต้องตกตะลึง เมื่อบนเสาที่ควรจะมีหุ่นไล่กาปักอยู่นั้น กลับว่างเปล่า ตัวของหุ่นไล่กาได้หายไปแล้วแต่ขณะนั้นเองเด็กชายก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นไม่ไกลมากนัก เหมือนกับมีใครกำลังอยู่ในนาข้าว แล้วเด็กชายก็ได้เจอกับต้นตอของเสียง ซึ่งก็คือหุ่นไล่กาตัวนั้นที่ควรจะไม่มีชีวิต กำลังยืนอยู่ มันกำลังเก็บซากนกที่เกลื่อนทุ่งนา แต่ขณะนั้นเองหุ่นไล่กาก็รู้สึกถึงเด็กชายและหันกลับมามอง วินาทีนั้นเด็กชายยืนขาแข็งไม่สามารถขยับร่างกายได้ เพราะความกลัวหุ่นไล่กาจึงค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เด็กชายขึ้นเรื่อยๆ พอมาถึงมันกลับย่อตัวลง และได้ใช้มือลูบไปที่หัวของเด็กชายอย่างอ่อนโยน เด็กชายรู้สึกแปลกใจ และก็เป็นช่วงเวลารุ่งสางพอดี พระอาทิตย์ ก็ได้ขึ้น แล้วเจ้าหุ่นไล่กาตัวนั้น ก็ได้ล้มพับแน่นิ่งไป เด็กชายได้รีบวิ่งไปหาพ่อ และได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อของเขาฟัง ถึงลูกจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ แต่ว่า ลูกแน่ใจนะว่าไม่ได้ตาฝาดหรือว่าง่วงนอนนะ
ไม่แน่นอนครับ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเห็นน่ะ เป็นของจริงแน่ๆ และผมว่าหุ่นไล่กาตัวเนี่ย จะต้องเป็นวิญญาณของแม่มาเข้าสิงแน่ๆครับ ทั้งท่าทีนั้น ผมจำได้ว่า จะต้องเป็นแม่แน่นอน แต่ดูเหมือนว่า หุ่นไล่กาจะขยับแค่ตอนกลางคืนนะครับ แม่เขาอาจจะมาเข้าสิงหุ่นไล่กาได้แค่ตอนกลางคืน ละมั้งครับ
เฮ้อ ดูลูกพูดเข้าสิ งั้นเอาเป็นว่าคืนเนี้ย พวกเราก็มาอยู่เฝ้าดูหุ่นไล่กาแล้วกันนะ แต่ว่าตอนเนี้ย พวกเราไปกินข้าวเช้ากันก่อนดีกว่า ไป
ได้ครับ
และแล้วในคืนวันนั้น สองพ่อลูก ก็ได้มานั่งเฝ้าดูหุ่นไล่กาเจ้าปัญหา ตามที่พ่อได้สัญญากับลูกเอาไว้ นี่ลูก เราก็รอกันมานานแล้วนะ ลูกยังไม่พอใจอีกเหรอ แต่จะว่าไปแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นกลางทุ่งนาแบบนี้ก็ดีนะ อากาศกำลังดีด้วย
คุณแม่ครับ ถ้าคุณแม่อยู่ในนั้นแล้วก็ ช่วยแสดงตัวด้วยเถอะครับ พวกเราอยากเจอคุณแม่มากๆเลยอะครับ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง สองพ่อลูกได้ผล็อยหลับไป ขณะนั้นเอง ทั้งคู่ ก็สลึมสลือตื่นขึ้น เมื่อรู้สึกว่ามีใครกำลังยืนอยู่ และนั่นก็คือ หุ่นไล่กาตัวนั้นนั่นเอง หุ่นไล่กาที่ไม่ควรจะมีชีวิตกำลังยืนจ้อง สองพ่อลูกอยู่ ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เห็นไหมครับพ่อ ผมบอกพ่อแล้ว เนี่ย เป็นคุณแม่จริงๆใช่ไหมครับ
หุ่นไล่กาได้พยักหน้า นี่ทที่รัก นี่ที่รักจริงๆเหรอ เป็นไปได้ยังไง
พลังของฉันอ่อนแรงมาก ฉันใช้ร่างหุ่นตอนกลางวันไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้ฉันใช้พลังทั้งหมดที่มี เพื่อที่จะสามารถพูดกับเธอและลูกได้ ฉันอยากให้เธอดูแลลูกของเราอย่างดี ซึ่งเธอทำดีมาโดยตลอด และจงทำต่อไป ไม่ต้องยึดติดกับฉันมาก ถ้าเธอเจอใครที่ทำให้เธอและลูกมีความสุข ก็จงเปิดรับเขาเข้ามา ฉันเข้าใจ และจงใช้หุ่นไล่กาตัวนี้ต่อไป ฉันได้ใช้ร่างของหุ่นตัวนี้ทำให้พวกนกหวาดกลัวและจดจำแล้ว พวกนกจะไม่มารบกวนเธออีก หลังจากนี้ฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว และลูกจงตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน โตขึ้นเป็นคนที่ดี และก็มาดูแลครอบครัวนะลูก แม่รักลูกมากนะ รักพวกเธอทั้งสองคน ลาก่อนนะ
หลังจากนั้นแสงอาทิตย์ก็ส่องสว่าง และร่างของหุ่นไล่กาก็แน่นิ่งไป แน่นอนว่าต่อจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้ตั้งใจทำงาน และได้ใช้หุ่นไล่กาตัวนี้ต่อไป พวกนกก็ไม่ได้มากัดกินผลผลิต ทำให้มีผลผลิตข้าวเยอะและมีรายได้ที่ดี หุ่นไล่กาตัวนี้ใช้ได้ผลอย่างดีเลยทีเดียว และหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้ทำตามคำแนะนำ ของวิญญาณภรรยาอย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการดูแลกันและกัน คนเป็นลูกก็ตั้งใจเรียนจนได้งานได้การที่ดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผู้เป็นพ่อไม่อาจทำตามได้ นั่นก็คือ การมีคนรักใหม่เข้ามาแทนที่นั่นเอง